ชีสอันนาอันดา กับไป นี่แล้ว
ไปถ่ายรูป
อะไรใส่หู
ร้อนเหรอคะลูก อันนาร้อนไหมคะ อันนาบอกไม่ร้อนนะคะ อันดาร้อนนะคะ นี่นะคะ คาเฟ่นี้นะคะ ไปค่ะ อันดานาเดิน ลุย ใส่แมสไว้นะคะ ฝุ่นเยอะค่ะวันนี้ คิวทางนี้ครับ อีคิวทางนี้ครับ ทางนี้ครับ ไปครับ ลุยครับ เอามีที่นั่ง มีที่นั่ง นี่เข้าไปนั่งข้างในเย็นๆลูก ไปค่ะ พี่คิวไปครับ
เอาไปเราเข้าไปสวนสัตว์กัน
ไปค่ะ
แต่แต่
อะไรคะอันดา เมา <laughs> ไหนคะเด็กๆ ตื่นเต้นอะไรกันคะ
ระวังเต่ากัดนะลูก
อุ้ยอีคิวขี่เต่าเหรอคะ
คิวกี่เต่า
อีคิวขี่เต่า
น่ารักจังชอบเต่า
ชอบเต่า
อุ้ยกระโดด
เต่า เต่าบอกหลังหักแล้
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ว เต่าบอกฉันหลังหักแล้ว
เดี๋ยวลงน้ำหนักนะลูก
หนูไม่ได้ยก
เต่าหนัก
เออคล่องคล่องไว้เฉยๆพอลูก
น้ำหนัก
หนูตัวใหญ่กว่าคิวนะคะ
เอ้ยเต่าเออ เบา
อุ้มเต่า
ป้าเราอุ้มแล้วอุ้มไม่ไหวลูกเต่าหนักมากเลย
เต่าหนัก
เราหนักมาก
เต่ามันตัวใหญ่
อ่านี่นี่มือเขาเนี่ย
บ๊ายบายเต่ายังอีคิวบ๊ายบายเต่ายังครับ
ดูไปเต่าอ่ะ
ไปแล้วคิวบอกหมดประโยชน์แล้วนะคะ ขี่เสร็จ อยากไปทางไหน อุ้ยตรงนู้นเต่าเพียบเลยเด็กๆ
เฮ้ยตัวอะไรหนุ่มนั่นน่ะ
เต่า
ไม่ใช่เต่านู่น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 ข้างในสุดเป็นคิดเป็นกำแพง
อันตัวอะไรอะลูก ไปเดินไปค่ะ กวางเหรอ ใช่ไหมคะ อันนี้มันไม่กัดใช่ไหมลูก
ไม่น่ากัดแต่เขาไม่เปิด
ไม่จับคานกัน คาน คาน
นี่นะคะ น่ารักไหม
มันคาน
มันคือคาน <laughs> มันคือตัวอะไรอ่ะ ป้ายชื่อก็ไม่มีบอก
มันมี
คือมาล่าหรือเปล่ามาล่าอะไรพาทาโกเนียน่าจะใช่นะ
อ๋อ ตัวนี้คือมาล่าเหรอคะ
มาล่าพาทาโกเนีย
นี่นะคะ
จับได้ไหม
เดี๋ยวไปจับมันสงสารมันป๊าป๊า
แล้วจับไปดิเขาไม่
อย่าไปรบกวนเขา
หมาล่าคาทาโกเนีย
หมาล่า หมาล่า มันเผ็ดนะดาหมาล่า
เขาหนี เขาหนีแล้วเขาจับไม่ได้เลยนะ
เขาหนีป๊าป๊าแล้วนะคะ
ตัวไม่เต่าตัวใหญ่
ไหนเต่าอยู่ไหนคะ นี่หูเต่าเพียบเลยทุกคน
ในบ้านเต่าด้วยมีลูกเต่าด้วย
เต่าเยอะ
เต่าเยอะ
เต่ามันใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ไว้อันนี้ของอันดาขี่ได้เลยปล่อย
อันนั้น
ระวังมัน
น้ำหนัก
ระวัง
กัดนะคะ
ระวังอือเต่าอีกนะ
อุ้ยทำไมเต่า
เต่าอือก้อนไปเลยเลย
<laughs> ไปเดินค่ะ
แบบนี้อันดาขี่ได้แน่เลย
แล้วมันก็กัดอันดาได้แน่เลย
เต่าอือก้อนไปเลย
คิ้วกวนเต่าตัดไหมเต่าตัดไหม เต่าตัด
เต่าตัด เต่ากัด
เต่ากัดกับเต่าก็มาแล้วฮะ ต่อไปครับเดินครับ ป๊าป๊าอุ้มหน่อยครับ
มามาอุ้มมา นี่ครับมา เขาไม่มีเต่าลูกเดินมา
อีคิวเห็นขี้เต่า อีคิวเห็นขี้เต่าแล้วไม่กล้าเดินนะคะ
มาขี้เต่า กลัวเหยียบขี้เต่าลูกมา เต่าเขาขี้ในบ้านเขาลูก เขาอยู่บ้านเขา
อีคิวบอกเห็นขี้เต่าแล้วไม่กล้าเดินนะคะ
ร้อนจังเลย
ร้อนนิดนึง
ร้อนนะคะใส่หมวกค่ะใส่หมวกใส่ฮู้ดใส่ฮู้ด เด็กๆมีหมวกแล้วแล้วครับให้หมวกมีประโยชน์หน่อยแล้วใส่ฮู้ดไว้เออ
ใช่ไหมพี่
ดีมากค่ะ
ไอ้ตัวอะไรลูก ไอ้ตัวอะไรคะ
ไอ้ตัวอะไรคะ
ที่อาบน้ำในคลอง
เก้าเก้า
ตากระทงแล้ว ให้ฟังเสียงของสีฟ้า
ยาฮู กราบนะคะทุกคน ข้างในมีตัวอะไรอีกคะ มีตัวอะไร
มาล่าไปดูข้างใน
มีตัวอะไรอีกเด็กๆไปดูกัน มีแรคคูนค่ะ
นี่นะคุณห้ามแย่นิ้วเข้ากรงนะลูก
ไหนแรคคูน
นี่โอ้ยนี่นี่ไงโอ้ยตัวเบลเลอร์เลยลูก
แรคคูนตัวใหญ่มากเลยนะคะทุกคน
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูดิลูกนี่นี่นี่ มองเห็นไหมคะเนี่ยเขาอยู่บนหินน่ะ เห็นไหมน่ะ ตัวใหญ่มากเลยดูเห็นไหม อ่ะไอตัวนี้อืมเห็นไหม ตัวใหญ่มากเลยเห็นไหม นู่นน่ะใหญ่มากเลยตัว
นี่นะคะแรคคูนนะคะทุกคน
โอ้ยเต่า มีเต่าเข้ามาในนี้ด้วย
ไหนคะ มีเต่าเข้ามาเดินเล่น
นี่มีเต่าเข้ามาแอบเข้ามาในนี้แอบเข้ามาหลบแดด
อุ้ยตรงนี้เต่าเพียบเลยค่ะทุกคน
เขาหลบแดดอยู่ตรงนี้ลูกเขาไม่อยู่บ้านอย่างนี้ไงบ้านเขาอยู่นู่น
อุ้ยอันนี้คือตัวอะไรอ่ะ fennec fox นะคะ
เป็นเด็กครับ เขาคล้ายๆกับสุนัขจิ้งจอก
อุ้ยเหมือนสุนัขจิ้งจอกไหมเด็กๆ
ตาดูนู้นอ่ะ
เดี๋ยวดูเต่าลูก
เต่าเขาเป็นเจ้าถิ่นนะคะคานมา
เออ เนี่ยเขาคลานมาหลบแดด
เฝ้าที่นะคะทุกคน อุ้ยเจ้า fennec fox น่ารักอ่ะอันดานา
แล้วคือตา
อย่าคิดเต่า
โอ้ในนี้เต่าเลอะมากเลยไม่รู้ไปทำ
ไม่ได้เขากัดนะครับคิว
ไอ้เต่าไม่รู้ไปทำอะไรมากระดองเลอะมาก
แล้วก็มีตัวอะไรมา มามอสเหรอคะ ตัวมามอสอยู่ไหนอ๋อนี่ตัวมามอสอยู่ข้างในนี้ค่ะทุกคน
เรื่องนี่ มีมามอสอยู่ข้างในใช่ไหม อ๋อมามอสเขากินข้าวโพด
นี่นะคะตัวมา
นี่นอนน่ารักมากเลยข้างในนี้
มามอสนะคะ
เนี่ยเขานอนในนี้น่ารักมากเลย
ไหนเหรอ
นี่ค่ะมามอส
เนี่ยเขานอนอยู่ข้างล่าง เห็นไหมลูกน่ารักมากนี่หนึ่งเขามีในนู้นอีกตัวหนึ่งตรงกลาง แต่เราต้องเดินผ่านเต่าไปนะ
เดินเดินอ้อมมาทางนี้ได้ค่ะเด็กๆข้างในม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมมาข้างหลังไหมลูกแล้วเจ้าถิ่น
ี บุ๊บ บุ๊บเบบี้ยักษ์ค่ะ เราไปดูกันค่ะ
ไปเราไปดูทางนู้นไป เดี๋ยวไปเดินอ้อมไปทางนู้นอ้อมหลังก็ได้
หนุบุ๊ด มันคือตัว บุ๊ดเบบี้ยักษ์นะคะทุกคน อยู่ไหนเอ่ย ไหนตัวมันนะคะป๊าป๊า
คุณเบบี้ตรงนี้เขาน่าจะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงอยู่ใต้ใต้ต้นไม้นั่นไงนั่นไง
มีไหม
ใต้กิ่งไม้เห็นไหมโผล่หน้ามานิดนึงน่ะ
นู่นนู่นหัวหน้านิดเดียวลูกตาต้นไม้เลย
จริงด้วย
หัวหน้านิดนึงเองลูก
น่ารัก
มันยักษ์มันเป็นตัวยักษ์ยังไงเห็นตัวนี้
นะตัวเล็กมากเลยลูก
น่ารักดีนะ
เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นสิ
น่ารักไหมคะ
อยู่ข้างล่างสิ นี่นี่ไงเราต้องมองจากข้างล่างนี่เสยข้างล่างจะเห็นตัวเต็มๆครับ
นี่นะคะ ก็มีตัวอะไรอีกคะลูก
กระต่าย
มีกระต่ายวอปโคโทนะคะทุกคน
กระต่าย
เขามีชื่อพันธุ์ด้วยดานา
ไอ้ตัวมาเปล่าคือ อันนี้กระต่ายคือ
กระต่ายวอปโคโทนะคะทุกคน
นี่ไอ้คิวบอกอันนี้ด้วยมีอันนี้ด้วยครับกองหลังสุดนี่
ไอ้ข้าว
นี่นะคะ
อันนี้ไก่
ไอ้คิวบอกว่ามีกองหลังสุดด้วยครับ
อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะดานาดูตาสิสวยมากเลย
มันนอนเล่นแล้วลูก
ดูตัวนี้สิ
น่ารักเนาะ
เขากินถั่วเขากินถั่ว
เขา เขากิน อาหารครับพี่คิวอาหารกระต่ายครับ
ไอ้คิวบอกมีกองสุดท้ายด้วย
เขากินไข่
ไหนครับ
นี่กองสุดท้ายก็คือข้าวโพดใช่ไหมคิว
ไม่ใช่นี่ไงนอนอยู่ตรงนี้ไงกระต่ายนี่
อ๋อมีกระต่ายนอนอยู่ด้วยนู่นนู่นนู่นนี่เขากลมกลืน
แอบอยู่ตรงนี้นะคะ
ดูกระต่ายกระต่ายมันขี่รถตัวเองมันเหลืองๆเลย
น่ะลูก นี่นี่นี่เขานอนอยู่นี่ลูกนี่เขากลมกลืนมากเลยเห็นไหม
กระต่ายชื่อว่าข้าวโพด
เมื่อกี้เรามองไม่เห็นนะเนี่ย ไอคิวนี่เขานอนอยู่นี่ลูกนี่นี่นี่
เอ้ยป้าป้าเขาไม่ใช่กระต่าย
แต่เขาไม่ใช่กระต่าย
เขาไม่ใช่กระต่ายมาดูสิ
แล้วเขาคือตัวอะไรคะดา
ไม่รู้นะแต่เขาเหมือนหนูยักษ์อะ
เขาน่าจะเหมือนตัวมามอสมามอสป่ะ
มาดูสิ
เขายังเป็น
เขาเหมือนมามอสเลยอ่ะเนี่ย
เบบีอยู่นะคะ
เขาเหมือนมามอสเลยป่ะ
ไม่บีหรอแต่เขาดูตัวใหญ่กว่ากระต่ายนะ
ใช
เน่าจะมามอสนะลูก
่
อันนี้ไม่มีอะไร
อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ให้คิวเข้าไปอยู่ได้ไหมครับ
เฮ้ยไม่มีอะไร
ได้
ไม่ได้
ได้
อีคิวเข้าไปอยู่แทนกระต่ายได้ไหมครับ
อันดาเข้าได้
อันดาเข้าได้นะคะ
แต่ว่าไม่อยาก
แล้วไม่อยากข้าว
อันนี้อะไรนะ
กระต่ายครับคิว
กระต่ายครับ
แล้ว
ใช่ครับ
น่าจะหมดแล้วนะคะ
เราเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเป็นคุกดินมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะดูดิ
ชอบถิ่นนะ
แล้วดินคุกดินดินเต็มตัวเลย แล้วนั่งอ้อมไปได้เลยลูกเขามองมา
ให้มามาอู้แรง แล้วให้มามาอู้
ตัวใหญ่มาก นี่ตัวนี้ตัวอะไรอยู่เนี่ย
นี่ในกรงนี้เป็นอะไรอันดานะ
เขาคือ prairie dog อยู่ไหนนะ
เอาไปสิคะ
อ๋อนี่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 เขาอยู่นี่ลูกนี่นี่นี่ เขานอนใต้กิ่งไม้ลูก
อะไร
อันนี้ fairy dog ไงคะที่เราเคยเห็น
อ่ะเกี่ยว ไป
fairy dog นี่นะคะ Prairie dog นะคะทุกคน นี่นะคะ เด็กๆดูสัตว์แล้วเสร็จแล้วต้องทำยังไงคะ
ต้องล้างมือ
ใช่ ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ
ค่ะ
อีคิวล้างมือให้สะอาดไหมครับ อีคิวบอกล้างมือไม่ได้ล้างมือนะคะ แกปาหินแล้วนะคะ
คือไม่ปาหินลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ทำอย่างนี้ลูก
<laughs>
ไม่เอานะคะอ่ะคือไปรอถ่ายคือไปรอตรงนี้
เย้ นี่อีคิวเสร็จแล้วนะคะ
เย้
โอ้โห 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 เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห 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 โอ้โห
เอามาให้น้ำไม่กระเด็นลูกให้น้ำไม่กระเด็นข้างล่าง